กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะเรามาอยู่กันในเกม DemonSlayer หรือดาบพิฆาตอสูรนะครับในเซิร์ฟ Global ซึ่งมีคนถามผมมาเยอะมากๆเลยครับผมว่าพี่ครับตัวละครรีหาอะไรดีที่สุดครับผมและตัวละครอะไรเล่นไปได้ไกลๆนะครับผมแบบแรกๆก็ดีหลังๆก็โหดอะไรประมาณนั้นเลยซึ่งผมก่อนที่ทำคลิปนี้ผมกลัวโดนด่ามากๆเลยนะฮะเพราะว่าผมจะไม่อวยใครสักคนแน่นอนอยู่แล้วแต่เราจะมาพูดแบบตรงๆเลยละกันนะครับผมว่าตัวไหนเก่งตัวไหนไม่เก่งซึ่งต้องขอย้ำเลยละกันความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆเลยนะครับผมถ้าผมผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษด้วยละกันนะครับผมเพราะว่าตัวละครที่ผมเคยใช้งานมาเนี่ยมันไม่เก่งจริงๆนะครับผมแต่เพื่อนๆอาจจะปั้นและมันเก่งก็ได้นะครับซึ่งเราเคยทำคลิปแบบนี้ไปแล้วในคลิปก่อนมุมขวาบนตรงนี้เลยก็สามารถไปดูกันได้แต่วันนี้เราจะเอา patch ของอังกฤษหรือว่าเซิร์ฟ global เลยละกันนะครับผมเอาจาก patch ตรงนี้เลยนะครับไม่นับตัวละครตัวใหม่ๆที่กำลังเข้ามาครับเราจะเริ่มจากตรงนี้เลยนะครับผมโอเคซึ่งตัวละคร เอส เอส อาร์ นะครับผมต้องบอกเลยว่ามีเยอะมากๆนะผมในเกมนี้นะครับผม เพิ่งเปิดนะครับผมแต่เกมก็มาเยอะพอสมควรซึ่งเดี๋ยวเรามาดูซิว่าตัวละครตัวไหนเนี่ยผมเก่งบ้างนะครับผมเราขออนุญาตแบ่งเป็นสามสายนะครับมีทั้งสาย damage นะครับผมสายแท้งและก็สาย support นะครับเริ่มจากตัวแรกเลยละกันนะผมสาย damage นะผมสายแรกตัวละครที่ผมรู้สึกว่าเก่งที่สุดเลยละกันนะครับผมแล้วก็เล่นได้ยาวๆแน่นอนนะครับมีตัวละครตัวเดียวเท่านั้นครับผมก็คือตัวละครนี่เลยครับผมกิยูนะครับเป็นตัวละครที่ผมรู้สึกว่าควรหาอย่างยิ่งนะครับผมเรื่อง damage เขาแรงอยู่แล้วนะครับผมแม่งโคตรเวอร์วังอลังการแน่นอนไปได้ทุกฟังก์ชันทุกโหมดอยู่แล้วนะครับตัวละครตัวนี้นะครับก็เลยจะอวยเป็นพิเศษนะครับเก่งแบบยาวๆแน่นอนนะผมเล่นไป แปดเก้า เดือนก็ยังไม่ลบจาก meta นะครับถ้าใจมันรักนะฮะโอเคซึ่งเอาพูดตรงๆเลยละกันนะครับตัวละครมนุษย์เนี่ยมีแค่ตัวมันตัวเดียวคือกิยูเว้ยแค่นั้นเลยครับที่ผมรู้สึกว่าเล่นดีๆนะครับ แต่อสูรนะครับก็จะมีเหมือนกันครับผมก็จะเป็นตัวละครนี่เลยนะครับผมกิวทาโร่นะครับก็เล่นได้รวมถึงตัวละครตัวนี้นะผมเอ็นมุนะครับผมก็เล่นได้เหมือนกันนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับสามตัวนี้เลยผมรู้สึกว่าโอเคมากๆนะครับเรื่อง damage แต่กิวทาโร่เนี่ยอาจจะเริ่ม drop ๆมานิดหน่อยพอฝ่ายตรงข้ามเริ่มมีตัวละครมาแก้ทางมันเยอะขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ก็ยังถือว่าเล่นได้อยู่ดีนะก็ยังเป็นตัวละครที่ผมรู้สึกว่าสามตัวละคร damage เนี่ยเก่งมากๆครับก็ตัวละครมนุษย์มีแค่ตัวเดียวแต่ปีศาจนะครับหรืออสูรนั่นแหละมีสองตัวนะครับผมโอเค อย่างต่อไปนะครับผมตัวละครที่ผมรู้สึกว่าอ่ากลางเกมเล่นได้ครับผมเล่นไปได้ถึงกลางเกมเลยแล้วค่อยหาตัวละครมาเปลี่ยนนะครับผมแต่ถ้าใจรักก็ยังเล่นได้อยู่นะครับก็คือทันจิโร่ร่างปานวารีร่างนี้นะครับก็เป็นตัวละครที่ damage แรงยิ่งยืนสนามนานยิ่งแรงครับผมเพราะว่าเขาได้รับ damage จากฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ทีมของเราตายนั่นเองนะครับตัวละครที่สองเนี่ยผมที่ผมจะอวยนะครับก็น่าจะเป็นเคียวจูโร่นะครับเคียวจูโร่เนี่ยผมก็จะเป็นตัวละครที่เขาจะมี skill ที่สามารถเพิ่มพลังโจมตีและเพิ่มอัตรา critical อะไรของเขาได้เยอะแยะมากมายอยู่แล้วนะครับตัวละครตัวนี้แล้วก็แจกฟรีเยอะด้วยซ้ำนะครับผมดาวเลยอัพง่ายนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าตัวนี้ก็ถือว่าเล่นได้อยู่นะครับผมและตัวละครที่สามนะครับผมก็จะเป็นตัวละครมิซึรินะครับผมก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเก่งอยู่ครับแต่มันต้องปั้นโหดนิดนึงและตัวละครมันหายากเลยคนเขาไม่ค่อยปั้นกันครับถ้าจะหาตัวละครยากๆเนี่ยผมว่าไปปั้นกิยูก็ดีกว่าอะไรประมาณนั้นละกันเนาะนี่ก็จะเป็นทั้งหมดนะครับผมที่ผมรู้สึกว่าสำหรับ damage นะครับและที่เหลือเนี่ย เซนอิสึนะครับผมตัวละครเทนเงินนะฮะรวมถึงตัวละครทันจิโร่ร่างตะวันนะครับผมและรวมถึงตัวละครนี่เลยนะครับผมมุยจิโร่นะครับไอ้พวกที่ผมพูดไม่ได้พูดถึงเนี่ยมันก็ความสามารถมันก็อาจจะแบบเด่นๆบางตัวละกันนะครับผมถ้าคนเก่งจริงอ่ะก็เล่นได้ครับผมปั้นโหดๆมาก็เก่งจริงครับผมแต่เปลืองทรัพยากรนิดนึงนะฮะแต่มุยจิโร่เนี่ยมันไม่เชิง damage แรงๆขนาดนั้นนะครับอย่าไปหวัง damage กับมันนะครับมุยจิโร่จะเป็นตัวละครที่เน้นลบ buff ฝ่ายตรงข้ามซะมากกว่านะครับไม่ใช่ตัวละครที่ damage แบบจ๋าๆนะครับและผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวละครกึ่ง damage กึ่งช่วยเพื่อนละกันนะครับผมผมเลยตัดตัวละครตัวนี้ออกไปก่อนละกันเนาะ โอเค รวมถึงนะครับตัวละคร damage เราพูดจบไปแล้วนะ ต่อไปเรามาพูดถึงตัวละครสาย support กันบ้างละกันนะครับ ตัวละคร support นะครับผมดีๆตอนนี้นะครับน่าจะมีแค่ตัวเดียวคือชิโนบุนะครับผมตัวละครตัวเดียวเท่านั้นนะครับเออแค่นั้นเลยครับแค่นั้นเลยจบแล้ว และรวมถึงนะครับตัวละครที่เริ่มเล่นได้นิดนึงนะครับเอามาเป็น sup สองก็ได้ หรือเป็น sup รองก็ได้ หรือว่าเป็น sup ที่เล่นในช่วงแรกก็ได้ก็คือทามาโยะนะครับแต่ทามาโยะนะผมก่อนที่มันจะ heal นะครับมันต้องขึ้น สอง ดาวลุงก่อนนะครับถ้าผมจำไม่ผิดต้องขึ้นประมาณ สอง ดาวลุงเลยถึงจะ heal นะครับไม่งั้นเขาก็ยังไม่ heal ให้เรานะครับผมมีแค่ debuff ง่อยๆนั่นเองนะจ๊ะอะไรประมาณนั้นเลยนะครับทำให้อาจจะเล่นยากนิดนึงในช่วงแรกเราเลยผมรู้สึกว่าหาชิโนบุน่าจะตอบโจทย์มากกว่าเพราะว่ามี heal เพิ่ม buff ต่างๆเยอะแยะมากมายผม buff damage buff ความเร็วอะไรประมาณนั้นนะครับผมและตัวละครที่สามเนี่ยผมก็คือตัวละครเนซึโกะจังนะครับแต่เนซึโกะจังก็สำหรับผมไม่เก่งครับเออตามเลยครับต่อไปผมสายสุดท้ายแล้วสายแทงนะครับสายแทงก็มีตัวละครตัวเดียวเหมือนกันที่ผมก็คือเคียวจูโร่เคียวจูโร่ครับผมเป็นตัวละครที่ตอบโจทย์ที่สุดแล้วโดยการที่สร้างโล่ให้กับตัวเองและยิ่งอัพดาวไปไกลๆนะครับผมเขาก็สามารถเพิ่มโล่ให้กับทั้งทีมได้ด้วยซ้ำนะครับผมเออแรกอาจจะสร้างโล่ให้ตัวเองก่อนแล้วก็ไปสร้างโล่ให้สองตัวบ้างแหละแต่พอเราอัพมาถึงเวลสามนะครับโล่เขาจะสามารถสร้างได้ทั้งทีมและโล่เขาก็หนาด้วยนะครับผมไม่ใช่เล่นๆนะฮะรวมถึงนะครับผมสำหรับผมนะครับก็มีแค่นี้จริงๆนะครับพวกซากอนจิเนี่ยก็เป็นตัวละครหนึ่งที่เล่นได้ครับผมสำหรับแทงนะครับก็จะมีพวก buff อะไรต่างๆให้กับตัวเองได้ดีอยู่ แล้วก็ตัวละครตัวนี้ก็เล่นได้ผมไอหัวหมูตัวนี้นะครับก็เล่นได้อยู่นะครับแต่สำหรับผมมันก็มีแค่คิวจูโร่แหละที่ดีๆนะครับและรวมถึงตัวละครอสูรสองตัวนี้นะครับผมที่มันเป็นแท้งเหมือนกันแต่ผมรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตรงที่มันอาจจะหายากมันเก่งไหมมันเก่งครับแต่มันหายากนิดนึงนะฮะถ้าจะปั้นถ้าเพื่อนๆชอบอสูรจริงๆนะครับถ้าจะปั้นผมก็แนะนำว่าปั้นลุยดีกว่านะครับลุยน่าจะเป็นตัวละครที่ตอบโจทย์ที่สุดเพราะว่ามันมีให้แลกได้ด้วยนะครับผมใช้แต้มถ้าเราไม่มีตัวละครที่ถ้าเราไม่อยากเล่นตัวละครอะไรแล้วก็ไปย่อยแล้วก็แต้มไปแลกได้นะครับแต่ไอ้ดากิเนี่ยมันก็มีให้แลกนะแต่มันยากครับผมแล้วก็ไม่ค่อยแรงไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับสู้ตัวนี้ไม่ได้นะครับผมต่อให้พวก skill ดาคิอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำนะครับผมแต่ก็ยังอวยตัวละครลุยมากกว่าละกันนะครับซึ่งนี่ก็จะเป็นทั้งหมดเลยนะครับที่ผมแนะนำแล้วกันนะครับผมก็มาไวไปไวนิดนึงแล้วกันนะครับ damage ก็มีตัวเดียวเท่านั้นนะผมจิยูเท่านั้นนะฮะ ตัวแท้งก็คิวจูโร่ครับนี่เลยคิวจูโร่ตัวนี้นะครับล่างไม่มีผ้าคลุมตรงนี้นะครับแล้วก็สายฮิลนะครับก็ต้องเป็นชิโนบุอยู่แล้วนะครับผมทั้งหมดสามตัวแล้วกันแบบจุกๆนะครับที่เหลือก็เล่นได้แล้วแต่เพื่อนๆเลยแต่นี่คือสามตัวที่ผมรู้สึกว่าเล่นตั้งแต่ตอนนี้ไปถึง late game ก็ได้ครับอ่าแต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะเล่นเพื่อกลางเกมอะไรพวกนี้เล่นได้ทุกตัวอยู่แล้วนะครับผมแต่ถ้าเพื่อนๆไม่อยากเปลืองทรัพยากรก็สามตัวนี้ครับผมปั้นมายังไงก็ไม่เสียของแน่นอนนะครับและทุกตัวนะครับผมมันก็เก่งหมดแหละนะครับผมผมอาจจะไม่ได้อวยในร่างที่ skill มันเก่งอะไรครับเบอร์วังนะครับเพราะว่าผมอ่านแล้วมันไม่ค่อยโหดแล้วก็ลองเล่นใช้แล้วนะครับมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมก็เลยรู้สึกว่าอ่ะ ทำคลิปตามความคิดของผมเลยละกันนะครับผมมาแบ่งปันได้เท่านี้ละกันนะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษด้วยและขอย้ำอีกทีนึงละกันนะครับเป็นความคิดเห็นของผมล้วนๆเลยนะครับและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเพื่อนๆอยากรู้อะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับผมมาจัดทำกันอีกแน่นอนนะครับและเจอกันบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.